จ้าสำหรับวันนี้เนาะก็เรารื้อกระท่อมออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ วันนี้เราก็จะมา ตีผัง แล้วก็จะทำสร้างขึ้นมาใหม่ โดยใช้เป็น เสาปูนเลยทีนี้โอเคเนาะ เดี๋ยวจะพากันไปชมเลยว่าลักษณะการสร้างเราจะตีผังกันยังไง เดี๋ยวคอยติดตามคอยชมต่อไปเลยจ้า จ้าก็นี่ก็เป็นการ ตีผังเป็นที่เรียบร้อยพ่อก็เขาก็เหลาไอ้ หลักเป๊กอีกนิดนึงเนาะเอาแบบง่ายๆกันเลย เราไม่ต้องไปตีเยอะตี สี่มุมสี่แก สี่จุดแล้วก็ ดึงเชือก หาระดับของถนนแล้วก็ใส่กันเลยจ้ะ ประมาณนี้เนาะ ง่ายๆ วิธีทำง่ายๆไม่ต้องไปพิธีรีตองอะไรมากมาย ไม่ต้องไปตีผังใหญ่ๆเปลืองไม้เปลืองเนื้อที่เนาะ ก็ใกล้แล้วจ้ะใกล้แล้ว ใกล้จะได้ขุดหลุมแล้วอ่ะ <laughs> เอาจ้าขณะนี้กำลังสนทนากันเรื่องฌาปนกิจศพอยู่เนาะเดี๋ยวกำลังคนหลุมขุดหลุม สองแรงแข็งขัน หนุ่ม กำลังหนุ่ม หนุ่มไม่ใช่เหลือมากนะเหลือน้อย <laughs> อ่ะ จ้าจ้าขอบคุณมากจ้า อนุโมทนาบุญกับโยมพ่อเนาะที่มาช่วยกัน นี่แหละการเสริมสร้างบารมี บุญบารมีคือคุณความดี ที่เราได้ก่อได้สร้าง ด้วยน้ำพักน้ำแรง เป็นบุญเป็นกุศล หลุม footing ก็ประมาณขนาดนี้เนาะ ลึก40 เซน ตามระดับน้ำที่วัดไว้ ยังเหลืออีกหลุมหนึ่ง คุณพ่อกำลังขุดอยู่ หลุมนี้ก็ปรับแต่ง ลมแรงเนาะใบไม้ก็เยอะ นี่หลุมนี้เสร็จแล้วโอเคจ้า ตอนนี้กำลังเทดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ลักษณะ การเทดินเนาะหลุมนี้เสร็จแล้ว ด้วยความลึก สำหรับคุณโยมก็คุณโยมพ่อเขาก็มาช่วยกันเนาะ3-4 คน5 คน หลวงพ่อมายืนคุมงาน ก็เทดินเป็นที่เสร็จที่เรียบร้อยเนาะ ทางคุณพ่อ ในนั่งพักผ่อน เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราให้ปูนหมาดสักนิดนึงจะได้แต่งหน้าปูนให้เรียบเสมอเท่ากัน จับระดับอีกทีนึง ช่วงนี้กำลังนั่งพักกันเนาะก็เป็นที่เรียบร้อย สำหรับทุกคนก็นั่งพักกัน นี่แหละ พื้นที่เลยที่เราจะทำศาลา บริเวณนี้ ก็จะได้เคลียร์พื้นที่สำหรับพรุ่งนี้ จ้าตอนนี้กำลัง ตั้งเสาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ตัวนี้ก็เทออกมาได้ไง นี่มันท่านได้เสียกนะ
ยังหาความห่างกันอยู่
นี่แล้วก็ค่อยแท้ เทมันได้เสียกแล้วก็
นี่แหละคือการตั้งเสา ตอนนี้ก็ตั้งเสาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็เหลือเพียงที่จะ ทำการ เททับดินเสา นะ ตามนี้เลยตั้งเสาที่เรียบร้อย วันนี้ลมแรงเนาะอากาศหนาวเย็นลง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้ คุณโยมพ่อกำลังผสมปูน ตอนนี้ก็ได้เท ทับ ตีนเสาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็บรรยากาศเย็นลงเนาะวันนี้เนาะอากาศหนาว ก็ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่ จากการเป็นหวัด เสา นี่แหละ ก็อีกไม่นานก็คงจะเสร็จอ่ะเดี๋ยวขึ้นรัดคอ ก็เป็นเสร็จที่เรียบร้อย สำหรับ ต่อไปก็จะเป็นการ เชื่อมดั้งเนาะ ดั้งหลังคาโครงหลังคา ดั้งใช้ความสูง ยาว1 เมตร ก็มองจากมุมไกลเนาะ ก็ศาลายกเป็นที่เรียบร้อย เหลือแค่หน้าจั่ว นี่รูปลักษณ์ลักษณะเนาะ สำหรับคลิปตอนแรกก็ ก็ตั้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับล็อกแรก ก็ใส่วางแปวางจันทันเป็นเสร็จที่เรียบร้อย เหลือเก็บรอยเชื่อมสำหรับวันนี้ก็ยังมีต่อช่วงอีก ต่อช่วงยื่นออกมาเป็นทำเป็นมุก มุกซ้อน มุกซ้อนเขาเรียกว่ามุกซ้อน มุกซ้อน ซึ่งจะมีความยาวก็ไม่เยอะประมาณ 75 เซน ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคอยดูคลิปตอนสองก็แล้วกัน เพราะช่วงนี้เป็นงานโครงสร้างเนาะ เดี๋ยวค่อยดูว่าจะเป็นยังไงตอนที่สอง นี่คือตอนแรกเนาะ ขอจบตอนนี้ไว้ก่อนเพียงแค่นี้เนาะ นี่คือตอนหนึ่งในการวางรากฐานตั้งแต่เริ่มต้น ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอขอบคุณทุกซับสไครบ์ที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากจ้า